สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้มาอยู่กันกับรายการหมากเก่าเล่าใหม่ในสไตล์ฆราวาสผู้ใฝ่รู้ครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมก็ไปดูกันเลย รายการนี้ครับจะเป็นรายการที่เราจะนำเสนอบันทึกเกมมาแบบกระชับรวดรัดแล้วก็ตัดตอนเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยดูง่ายมากที่สุดนะครับเพื่อให้มุมมองทุกคนตรงกันเนี่ยผมเลยจะใช้โปรแกรมหมากรุกไทยเนี่ยในการที่จะจำลองภาพเหตุการณ์แล้วก็วิธีการเดินต่างๆขึ้นมาครับซึ่งในการเดินของบันทึกเกมนี้เนี่ยเป็นบันทึกเกมจากศึกหมากรุกไทยชิงแชมป์กรมชลครั้งที่1ครับเป็นการปะทะกันระหว่างสีขาวอาจารย์ณรงค์บางไทรและอาจารย์นกกระจิบฝ่ายดำครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมมาดูกันเลยในตาเดินแรกครับอาจารย์ณรงค์ครับเขาเปิดโคนและอาจารย์นกกระจิบเนี่ยเปิดโคนบ้างครับต่างฝ่ายต่างที่จะขึ้นหมากขึ้นมาครับโดยทางด้านอาจารย์นกกระจิบเนี่ยหมายตาเป็นหมากม้าโยงขวาเอาไว้ครับส่วนอาจารย์ณรงค์เนี่ยยังไม่แน่ชัดครับว่าจะเดินอะไรครับซึ่งอาจารย์ณรงค์ในจังหวะนี้ครับเดินโคนขึ้นมาก่อนครับอาจารย์นกกระจิบเนี่ยก็เลยทำท่าทำทางดูเชิงเนี่ยด้วยการเดินเม็ด ต่างฝ่ายต่างดูเชิงครับพูดได้แค่นี้ครับว่าดูเชิงอย่างเดียวครับและทันทีทันใดเมื่ออาจารย์นกกระจิบเนี่ย ขึ้นม้าเป็นม้าโยงขวาเนี่ยอาจารย์ณรงค์ครับเขาได้จังหวะสาดเบี้ยเข้ามาสาดมาในจังหวะนี้เนี่ยมาชัดเจนครับนี่คือจุดประสงค์เป้าหมายชัดเจนคือมาแก้ทางม้าโยงขวาอาจารย์จิบเพื่อที่จะมาแบบทลายด้านข้างนี่เขาเรียกว่าหมากม้าอุปการครับเป็นหมากม้าอุปการซ้ายซะด้วยนะ ซึ่งอาจารย์นกกระจิบเนี่ยเห็นแล้วครับว่าโอ้โหมีจังหวะฉะโคนที่ได้ลุยชัดเจนนะเห็นเบี้ยตัวนี้ฮะ มันขาดอยู่มันเงาๆนะครับเลยเอาม้าเนี่ยไปคุยกับเบี้ยครับอาจารย์ณรงค์ขึ้นขุนแล้วก็อาจารย์นกกระจิบแทงเบี้ยใส่โคนครับ เกิดการกินแลกครับและนี่ความเป็นต่อเป็นรองเนี่ยก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับ เมื่ออาจารย์ณรงค์ครับค่อยๆถอยโคนของเขาเนี่ยถอยไปด้านหลังครับอาจารย์นกกระจิบทิ่มเบี้ยผูกทันทีครับ ตอนนี้ครับก็จะเป็นช่วงที่ต่างฝ่ายต่างขึ้นหมากครับ ผมก็จะไปแบบรวดเร็วหน่อยนะคือจังหวะเนี้ยเขาเดินม้ามาจะจับเบี้ยนะครับ และอาจารย์นกกระจิบเนี่ยเลยตบเรือมาเพื่อมาผูกเบี้ยไว้ครับ อาจารย์ณรงค์ได้ทีเนี่ยในการเปิดกลางกระดานขึ้นมาครับตอนนี้อาจารย์ณรงค์เนี่ยเขาเป็นรองโคนตัวทำไมผมถึงบอกงั้นเพราะว่าโคนด้านขวามือบนเห็นไหมไม่ได้ใช้งานอยู่ครับม้าก็ติดด้วยม้าตัวนี้ติดด้วยแต่อาจารย์นกกระจิบเนี่ยโถมหมากเต็มที่ตามสบายเลยครับหมากสีดำนะ อาจารย์ณรงค์เอาเรือกดเม็ดไว้ก่อนครับหมายตามเม็ดไว้ครับอาจารย์นกกระจิบทิ่มยันเบี้ยครับ แล้วก็ไม่สนใจการเปิดเบี้ยการปูเบี้ยของอาจารย์ณรงค์ด้วยนะ ทำให้ในจังหวะนี้ครับอาจารย์ณรงค์เนี่ยได้ทีมาด้วย4เบี้ยครับอาจารย์นกกระจิบแก้4เบี้ยด้วยการทิ่มเบี้ยริมล่อให้อาจารย์ณรงค์เนี่ยทิ่มเบี้ยสูงเข้ามาซึ่งคุณผู้ชมน่าจะสังเกตเห็นแล้วว่าต่อให้อาจารย์ณรงค์ทิ่มเบี้ยสูงเข้ามาในลักษณะนี้เนี่ยเหตุการณ์ก็อาจารย์นกกระจิบก็ไม่ได้แคร์อะไรเพราะว่าเบี้ยสูงมันไม่ได้สะกดโคนไม่ได้สะกดม้าไม่ได้สะกดเรือและอีกอย่างมันเป็น ทางให้ขุนเนี่ยของฝ่ายดำเนี่ยไปยืนอยู่ในจุดตำแหน่งที่ดีด้วยอาจารย์นกกระจิบต้องการจะขุนมายืนตำแหน่งนี้ครับ แต่ตอนนี้ฮะอาจารย์นกกระจิบทิ่มเบี้ยขึ้นไปก่อนแล้วก็อาจารย์ณรงค์เดินโคนครับเกิดการไฟใหญ่กลางกระดานครับใช้โคนต่อโคนนะมีโคนเจอโคนครับเพราะว่าอย่าลืมคือตอนนี้ อาจารย์นกกระจิบเป็นต่อโคนตัวนะเพราะว่าโคนสีขาวไม่ได้ใช้เจอหน้าโคนก็ใส่โคนเจอหน้าอะไรก็ซัดกันนะครับ ซัดกันอย่างรวดเร็วครับตอนนี้จะเห็นได้ว่าม้าเนี่ยไปจับเม็ดอยู่ดังนั้นครับอาจารย์ณรงค์เนี่ยเลยเลือกที่จะใช้เรือเนี่ยมาผูกเม็ดเอาไว้ก่อนคือมันเป็นจังหวะที่เคลียร์แล้วสวยมากที่สุดแล้วขั้นจะไปถอยเม็ดถอยอะไรมันเสียจังหวะสุดท้ายเม็ดก็ต้องขึ้นมาอีกอยู่ดีครับหมากขาวจะเสียจังหวะเสียทีเดินเยอะมากครับ อาจารย์จิบครับใช้ขุนขึ้นครับแล้วก็อาจารย์ณรงค์เห็นแล้วโคนตัวเองไม่ได้ใช้เลยพยายามที่จะหมุนโคนออกมาเล่นเนี่ย เกมนี้ครับเป็นเกมที่แก้เผ็ดได้แสบมากนะสำหรับพวกชอบเดินม้าอุปการเนี่ยก็ต้องดูเอาไว้นะครับในส่วนของคนที่เดินม้าโยงขวางว่ามีวิธีมีล็อกในการแก้แบบนี้นะครับ ดูการเดินของอาจารย์นกกระจิบไว้เป็นตัวอย่างฮะ สามารถเอาลองเอาไปใช้ได้ลองไปประยุกต์ดูกันได้นะครับ ตอนนี้ครับหมากเนี่ยได้ถูกหมุนมาเรื่อยๆจะเห็นได้ว่าการแต่งตัวของทั้งสองฝั่งเนี่ย ยังคงเป็นการแต่งตัวกันอยู่นะหมากขาวหมุนโคนหมากดำเดินตัวหมากให้พร้อมเดินโคนไปเสริมเดินอะไรก็ว่านไปแต่ในจังหวะนี้ครับสิ่งนั้นเนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นครับเมื่ออาจารย์ณรงค์เนี่ยเขาเดินเม็ดมาต่อเม็ดครับ เขาเดินเม็ดมาต่อเม็ดแบบนี้นะครับ ตอนนี้ฮะพอเดินเม็ดมาต่อกันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยฮะอาจารย์จิบเห็นแล้วครับว่าม้าด้านหลังเนี่ยขาดอยู่ฮะ ม้าด้านหลังเนี่ยจะเป็นปัญหาในอนาคตได้ถ้าเกิดกินแลกกันไปนะเลยใช้เรือย่อขึ้นมา1ตาครับเพื่อเอามาผูกม้าไว้ก่อนอาจารย์ณรงค์ได้ทีกินใหญ่ครับ แล้วก็ถามต่อม้าด้วยครับซึ่งอาจารย์จิบไม่สนใจในการแลกม้าเลยฮะเดินโค้นไม่ตรงๆครับ อาจารย์ณรงค์เอาม้ากินม้าครับซึ่งก็โดนกินครับแต้มนี้ยังไงก็ต้องเอาเรือไปกินเม็ดเท่านั้นครับไม่งั้นโคนเนี่ยหลุดอยู่ฮะ อาจารย์ณรงค์ใช้โคนขึ้นครับอาจารย์จิบใช้โคนขึ้นบ้าง คือตอนนี้เนี่ยอาจารย์ณรงค์เห็นแล้วว่าตัวเองเนี่ยเริ่มโดนกระชับพื้นที่เข้าไปเรื่อยๆแล้ว เลยพยายามที่จะเดินขุนลงมาเพื่อที่จะเอาม้าเนี่ยลงมาใช้ ตอนนี้เนี่ยโดนกระชับพื้นที่ไปเรื่อยๆเนี่ยทุกอย่างเริ่มเดินยากครับ อาจารย์จิบเดินม้าครับแล้วก็อาจารย์ณรงค์ต่อโคนครับแต่แน่นอนครับโคน2ตัวนี้มันไซส์คนละเบอร์เลยฮะ โคนตัวหนึ่งของสีดำเนี่ยมันมีค่ามากมันเก่งซะยิ่งกว่าม้าอีก เพราะงั้นเนี่ยอาจารย์ณรงค์เลยเอาโคนตัวที่ไม่ได้ใช้เนี่ยไปถามซื้อครับไปถามแลกกันเลยฮะอาจารย์จิบไม่สนใจที่จะแลกครับใช้โคนไปไล่ม้า ม้าของอาจารย์ณรงค์ไม่ขยับหนีนะแต่ เดินโคนเนี่ยมันไล่เรือก่อนเพื่อดูเชิงนะ ทำให้อาจารย์จิบครับเขาใช้เรือเนี่ยโยกขึ้นไปจับม้าด้านบนนะครับพอไปจับม้าด้านบนในกรณีนี้เนี่ย ม้าตัวนี้เป็นปัญหาละ อาจารย์ณรงค์ครับเขาตัดสินใจเด็ดขาดเลยเขาแบบอยากที่จะลุ้นมาก ใช้เรือตัดโคนไปเลยครับเพราะว่าหมากเนี่ยเริ่มแก้ยากท่านจะไป เอาม้าไปหลบเนี่ยก็โอ้โหเรือนี่ยึดคลองเจ็ดแทบจะเสร็จทุกรายครับโดนยึดแบบนี้เนี่ยขุนเป็นปัญหามากครับ เลยตัดสินใจเด็ดขาดครับใช้เรือกินตัดครับแล้วก็โดนกินเบี้ยออกไปหงายครับใช้เรือกินครับแล้วก็ใช้ม้าเนี่ยยกขึ้นไปครับซึ่ง อาจารย์ณรงค์เห็นแล้วครับว่าตรงนี้มีศอกอยู่ ศอกก็คือว่าอาจารย์ณรงค์ใช้โคนกินถ้าอาจารย์จิบใช้ขุนกินเนี่ยจะโดนม้าตีลุกแต่เป็นการเดินที่ผิดครับเพราะว่าพอกินเสร็จเรียบร้อยเนี่ยอาจารย์ณรงค์ถ้าใช้ม้าตีลุกเนี่ยอาจารย์จิบจะใช้ขุนเนี่ยไปไล่เรือเพราะงั้นเนี่ยก็จะเป็นการแลกเรือเท่ากันแล้วก็เสียโคนไปด้วยไม่คุ้มครับ เพราะงั้นก็เลยตำเลยครับ อาจารย์ณรงค์ใช้เรือมาลุกครับอาจารย์จิบเดินขุนเนี่ยโดนลุกอีกทีนึงขยับขุนเป็นเชิงครับนี่คือการขยับขุนเป็นสามเหลี่ยมเพื่อ หลบตาเรือลุกนะครับ เป็นเทคนิคการขยับขุนครับและใช้เรือเนี่ยไปกดที่ตำแหน่ง งองู8โดยสีขาวครับสีดำเห็นแล้วครับว่าอาจจะโดนลูกกินเรือได้ในอนาคตอาจจะโดนหลอยหลังครับเลยตัดสินใจที่เอาเรือเนี่ยไปเล่นไปไล่กินเบี้ยฟรีครับ ก็ชนะกันแบบนิ่มๆครับขยับขุนหนีครับโดนลูกอีกทีนึงขยับขุนไปติดเบี้ยฮะ และอาจารย์ณรงค์ขยับขุนครับเจออาจารย์จิบลุกและแต้มนี้ครับไม่สามารถแก้ได้นะทำไมถึงบอกว่าไม่สามารถแก้ได้เพราะว่าจะเดินไปที่ไหนนะครับจะเดินไปตำแหน่งไหนเนี่ยก็ดูจะลำบากทั้งนั้นครับเช่นเดินไปตำแหน่งนี้ฮะ ก็อาจจะโดนเรือลุก เดินไปไหนอีกอะเดินขยับเข้ามาก็อาจจะโดนเรือลุกตูดนะเงี้ยอย่างเงี้ยฮะ หรือถ้าม้าปิดนะม้าปิดก็โดนเรือลุกอยู่ดีคือยังไงก็โดนลุกจนครับเพราะไม่สามารถแก้ได้เนี่ยในตาเดินที่46เนี่ยอาจารย์ณรงค์เลยตัดสินใจครับที่จะขอยอมแพ้ไปครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆทุกท่านครับคลิปสรุปสั้นสบายสไตล์ฆราวาสผู้ใฝ่รู้เก็บสาระครบถ้วนนะครับหวังว่าคุณผู้ชมจะชอบกันนะแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆอย่าลืมกดติดตามบ๊ายบายครับทุกคน สำหรับใครที่อยากดูรายการหมากเด็ดแต้มเซียนแบบวิเคราะห์เจาะลึกแบบคลาสละ2ชั่วโมงมีอยู่20คลาสนะก็สามารถสมัครกันได้ที่ท้ายคลิปกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ชิ่งจริงๆละบ๊ายบายครับทุกคน